สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนั้นในช่วงแอบมาของเรานะพี่นะเป็นชุดเที่ยงนะครับก็1ชุดเหมือนเดิมนะพี่นะองค์ละ200คู่ละ300พระชุดนี้เป็นพระชุดใหม่นะครับนะเพิ่งได้มาเลยพี่นะเพิ่งลงจอดเมื่อตะกี้เลยนะครับจัดให้พี่ๆสมาชิกในช่วงพักวันของเรานะครับเป็นช่วงแอบมานะครับนะจับคู่มาผมได้เลยพี่คู่ละ300 บาทนะครับเป็นหน้าพระใหม่ทั้งหมดนะครับลองเข้ามารับชมดูก่อนนะครับมาเดี๋ยวผมเริ่มให้เลยกันพี่นะครับไม่ต้องอะไรกันมากมายแล้วนะครับในช่วงเที่ยงๆด้วยนะครับช่วงนี้ร้อนแรงเหลือเกินอากาศนะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับรายการแรก สำหรับรายการแรกในช่วงเที่ยงนี้นะครับเป็นองค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้คล้ายเป็นคล้ายๆวัดเงินคลองเตยพี่ดูเนื้อเลย ผมพระไม่ใช่ผมธรรมดานะพระที่ได้มันไม่ใช่ธรรมดานะพี่นะ นี่ดูด้านหลังไหมรอยกดลายนิ้วมือนี่ชัดเจนเลย นะครับผมดูเป็นคล้ายๆวัดเงินคลองเตยประมาณนี้นะเอาคู่เอาองค์ละ2คู่ละ3นะครับองค์ละ2คู่ละ3นี่ปู่ทวดลอยน้ำเนี่ยพี่ดูเนื้อว่านเนี่ยนี่ดูเนื้อว่านแล้วด้านล่างมีเม็ดนะนี่เห็นไหมนะด้านล่างมีเม็ดมวลสารชัดเจนมากองค์นี้นะครับคือทองเก่าทองแห้งทองเดิมทองธรรมชาติพี่เห็นไหมพี่ดูคราบทองเนี่ยเขาเรียกว่าทองเก่าทองแห้งทองเดิมและทองธรรมชาติ คู่ละ200 บาท นะครับคู่ละ200 บาทองค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นสมเด็จพระประธานนะครับเป็นพิมพ์เดียวกับหลวงพ่อกวยพี่นะครับสมเด็จพระประธานในโบสถ์อะไรนะครับของหลวงพ่อกวยแต่องค์นี้น่าจะเป็นวังหน้าครับพี่ นะครับองค์นี้วังหน้าแน่นอนนะครับสำหรับเนื้อแบบนี้โซนเนื้อแบบนี้นะครับยังไงก็เป็นวังหน้าครับพี่นะพระได้สวยพระได้เดินครับพี่นะล้างคราบรักออกไม่หมดนะครับล้างคราบรักออกไม่หมดด้านหลังนะพี่นะดูความแกร่งเนี่ย เนื้อพี่นะครับเนื้อเก่าเนื้อแกร่งอ่ะนะครับมันทำไม่ได้นะครับมันทำไม่ได้ครับพี่นะครับการเซ็ตตัวของเนื้อนะครับมันยากมันยากครับพี่นี่พระเดิมมากเอา200คู่ละ300 บาทนะครับเป็นสมเด็จพระประธานในโบสถ์นะครับก็ด้านหลังก็จะมีตาคุดนะครับเปิดโลกสุโขทัยครับพี่นะเขาเรียกว่าเปิดโลกมือทิ้งดิ่งพี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมพี่จ๋าพี่ลองดูเนื้อเนี่ยนะครับเปิดโลกมือทิ้งดิ่ง โอ้โหดิ่งเดิมดิ่งธรรมชาติอ่ะ ใช่ไหมเนี่ยดิ่งเดิมดิ่งธรรมชาติเลยพี่เปิดโลกมือทิ้งดิ่งนะสุโขทัยครับสุโขทัยจ๋า 100% จ้า200คู่ละ300 บาทนะครับน่าบูชาอย่างยิ่งครับพี่ดูหน้าตาดิ เห็นไหมดูฮะเนื้อชินดูหน้าตาดิ200คู่ละ300 บาท นะครับวัดเกตนอกพิมพ์นะครับองค์นี้เป็นวัดเกตนอกพิมพ์ดูเนื้อหนึกนุ่มไหมนะเมื่อเป็นราคาที่โปรโมชั่นจริงๆนะพี่นะในช่วงรอบบ่ายๆนะพี่นะรอบเที่ยงๆของเรานะพี่นะเป็นช่วงแอบมา ไหนมาดูเนื้อได้ เนี่ยดูเนื้อได้ครับพี่นะของเรานะ เนี่ยพี่จ๋าดูเนื้อได้เอาไป200คู่ละ300 บาท นะครับ200คู่300แล้วก็หลวงพ่อพินะ นี่ดาวหลวงพ่อพินะเนี่ยนะครับดาวพ่อพินะเลย ดูเนื้อได้เลยพี่นะครับเนื้อชัดเจนไหมดูเนื้อดิดูเนื้อมวลสารเนี่ย ชัดเจนสุดๆ200คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็พระลีลาอันนี้จริงๆผมไม่เคยเจอนะพระลีลาเนื้อดำฝังหมุดทองไว้ตรงข้อมือเนี่ยเคยเจอไหมไม่เคยเจอไม่ค่อยได้พบเจอด้วยพี่นะพระชุดนี้นะเขาเก็บพระอะไรที่มันมีความแปลกอะนะครับซึ่งไม่ค่อยได้พบเจอนะครับด้านหลังเขาจะเป็นเหมือนตาคุดอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเนื้อทองเหลืองนะ อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองแล้วเขาลงชาติไว้พี่นี่เป็นทองเหลืองนะดูเนื้อดิ ไม่ใช่แบบไม่ใช่ทั่วไปพี่ไม่ใช่ทั่วไปแน่นอน เอาไป200คู่ละ300 บาทผมไม่เคยเจอเหมือนกันนะองค์นี้น่าจะเป็นองค์แรกของผมที่เคยเจอนะครับเพราะว่าได้มาชุดนี้ก็เล่นมาพร้อมกันไงนะครับแล้วก็องค์นี้ จะเป็นหลวงปู่ชอบรุ่นแรกนะครับนะหลวงปู่ชอบครับพี่ ปู่ชอบรุ่นแรกเลย200คู่ละ300 บาทนะครับหลวงปู่ชอบพี่บล็อกงามเอกนะครับนางงามเอก200คู่ละ300 บาทนะครับพี่200คู่ละ300เป็นพระที่สวยนะครับสวยสวยเดิมดิ200คู่ละ300แล้วก็ผงน้ำมันเนี่ยพี่เป็นสมเด็จเลยผงน้ำมันหลวงพ่อกวยเลยพี่นี่ดูง่ายนะครับผงน้ำมันเห็นไหมน้ำมันองค์นี้ออกน้ำมันเข้มหน่อยนะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันของหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับเป็นสมเด็จ นะครับเป็นพิมพ์สมเด็จเนี่ยดูด้านหลังที่จะมองออกว่าเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับดูเนื้อได้เลยนะครับส่วนมากเนื้อผงน้ำมันพี่ที่เราเจอจะเป็นแบบ ก็ออกสีแบบนวลๆออกเทียนๆนะอันนี้จะออกเข้มเลยพี่นะครับออกเป็นสังขยาเลยไหม เอาไป200คู่ละ300 บาทนะครับพระชัยพิมพ์ห่มคุม นะครับพี่เป็นพระชัยครับพี่นะครับเป็นพระชัยพิมพ์ห่มคุมนะครับรอโบราณเดิมๆนะครับรอโบราณเดิมๆครับพี่นะครับพระชัยพิมพ์ห่มคุม200คู่ละ300 บาท นะครับพระชัยพิมพ์ห่มคุมแล้วก็สมเด็จวัดระฆังพี่พิมพ์เจดีนะครับสมเด็จวัดระฆังเลยพี่นะพิมพ์เจดีค่าแป้งขาวนวลเนียนละเอียดเนียนตานะครับดูแล้วให้อารมณ์ให้ความสิกและให้ความเข้มขลังในไม่ได้เอ้ยความคลาสสิกและความเข้มขลังเลย ไอ้เจดีครับพี่นะค่าแป้งโรยพิมพ์เดิมๆเลย เป็นพระที่ต้องใช้คำว่าผมได้มาจากในกรอบเขาอย่างนี้เลยนะเนี่ยดูพิมพ์ดูทรงได้เลย200คู่ละ300 บาทนะครับยังไงก็คุ้มนะครับหลวงพ่อโหน่งพ่อโหน่งองค์นี้จะเป็นพิมพ์ซุ้มกอนะครับนี่ก็สวย เห็นไหมพ่อโหน่งนี่ไม่ใช่พ่อโหน่งธรรมดานะพี่นะองค์นี้ยังไงก็สวยนะพ่อโหน่ง สวยเดิมดูง่าย เห็นไหมสวยเดิมดูง่ายสบายตานะครับหลวงพ่อโหน่ง พ่อโหน่งเอา200คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น ปู่สุขครับพี่นะเป็นพิมพ์พลายคู่นะพี่นะเป็นพิมพ์คู่นะหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะลายตะไบเดิมๆแห้งแก๊กเลยพื้นผิวนะพี่นะแห้งแก๊กเลยนะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่า200คู่ละ300 บาท นะครับแล้วก็หลวงปู่ภูวัดอินนะพี่นะเป็นยืนอุ้มบาท นะครับหลวงปู่ภูวัดอินนะพี่นะเป็นพิมพ์ยืนอุ้มบาท เนี่ยเห็นไหมพระสวยใสไร้ที่ติ นะครับพี่ๆพระสวยใสไร้ที่ติ200คู่ละ300 บาทนะครับพี่ ปู่ทวดเตารีดอันนี้เตารีดเนื้อสวยนะครับนะเขาเรียกว่าออกแดงนะไม่ได้แดงอมเหลืองหน่อยๆนะครับแดงอมเหลืองก็พี่นะครับหลวงปู่ทวดเตารีด05นะครับเตารีด A นะนิยมด้วยพี่05นะครับสวยมากฟอร์มพระเดิม สวยมากและฟอร์มพระเดิม เอา200คู่ละ300 บาท นะครับ200คู่ละ300แล้วก็องค์นี้ เนี่ยองค์นี้คือเป็นสมเด็จพิมพ์เจดีนะครับลงรักปิดทองเลย เจดีองค์นี้ลงรักปิดทองครับพี่นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับนะ ใบหน้าจะกลมนะครับบอกผมแบบนี้แล้วกันพี่นะวัดระฆังลงรักปิดทองใบหน้ากลมนะครับเป็นของหลวงสิทธิการ นะครับเป็นของหลวงสิทธิการ เห็นไหม สวยเดิมดูง่าย เอา200คู่ละ300 บาทนะครับองค์นี้คล้ายพระกิ่งว่ะพี่นะครับสำหรับองค์นี้พี่นะเป็นพิมพ์คล้ายๆพระกิ่งนะพี่นะเป็นเนื้อออกแบบว่าเนื้อแร่ออกตะกั่วเก่าๆนะ ออกเนื้อแร่ออกตะกั่วเก่าๆนะครับองค์นี้ก็สวย นะสวยเดิมธรรมชาติดีนะครับรอยช่อเดิม200คู่ละ300 บาทนะครับเป็นราคาที่น่าศึกษาและน่าสะสมนะในช่วงเที่ยงของเรานะครับชินราชอินโดจีนครับพี่นะครับสำหรับชินราชองค์นี้พี่นะเป็นชินราชอินโดจีน ด้วยความสวยนะครับนะด้วยความสวยแล้วกันพี่ครับคีบงคีเบ้านะเดิมๆเห็นไหมครับคีบงคีเบ้านี่เดิมๆเลยพี่นะด้วยความสวยนะครับและโค้ดนะพี่นะนี่โค้ดธรรมจักรอกเราธรรมจักรสวยงามเดิมๆเลย200คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็ปูสุกปากของมะขามเท่าองค์นี้จะเป็นพิมพ์ยืนเนื้อผงพุทธคุณนะครับองค์นี้พิมพ์ยืนนะเนื้อผงพุทธคุณ โอ้โหดูดิเนี่ยดูดิ นะพิมพ์ยืนนะพี่นะนะปูสุก2466เนื้อผงพุทธคุณเลยเนี่ยไม่ได้มั่วด้วยเนี่ย2466หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่ายันชัดเจน200คู่ละ300 บาทนะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับแล้วก็สมเด็จหลวงพ่อกวยครับพี่ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จของหลวงพ่อกวยเลย นะครับหลวงพ่อกวยเลยพี่นะครับดูง่ายสบายตาดีพี่ นะครับพี่จ๋าดูง่ายสบายตาดีพี่ เห็นไหมสมเด็จหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับนี่เป็นตัวยันท่านนะครับสัญลักษณ์ยันท่านอยู่แล้วนี่วัดโคสิตารามเขียนด้านล่างไม่มีวัดอื่นวัดใดครับพี่นะครับนอกจากหลวงพ่อกวยนะครับไม่มีวัดอื่นวัดใดแน่นอนนะครับสำหรับองค์นี้เอาไป200คู่ละ300 บาทนะครับพี่200คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็ องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นบางขุนพรหมนะครับองค์นี้เป็น พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมคาบกรุเดิมครับพี่นี่อันนี้คือเรียกว่ากุเก่านะพี่นะกุเก่าบางขุนพรหมพระค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ได้เดิมได้ธรรมชาติดีพี่นะพระตกได้ใช่ไหมดูดิ เห็นไหมความ คาบกรุก็จะสะอาดเอี่ยมหน่อยนะครับเป็นบางขุนพรหม 100% พี่พิมพ์ใหญ่ด้วย200คู่ละ300 บาทนะครับปู่สุกปากคลองมะขามเท่าครับพี่นะครับเป็นเนื้อตะกั่วเก่านะครับตะกั่วแบบขึ้นไข่เลยนะรอยจานเดิมตะกั่วขึ้นไข่และรอยจานเดิม200คู่ละ300 บาท นะครับพระหูยานนะครับสำหรับองค์นี้นะ องค์นี้จะเป็นพระหูยานลพบุรีครับพี่นะครับเหมือนจะมีรอยแต้มคอมาหน่อยนะนะครับดูดิเห็นไหมเหมือนจะมีรอยแต้มคอมาหน่อยครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพระหูยานลพบุรี นะครับลพบุรีดูง่ายดีจังเลยดูดิ เอา200คู่ละ300 บาทนะครับถ้าใครอยากได้กูเก่าลพบุรีไปใช้นะครับแนะนำนะครับ200คู่ละ300 บาท นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ซุ้มประตูนะครับนะองค์นี้พี่นะครับสวยมากเลยพี่นะครับเป็นของปิรันนะครับนะปิรันเนื้อไขเดิมไขธรรมชาตินะครับนะไขเดิมไขธรรมชาติครับพี่นะปิรัน200คู่ละ300 บาท นะครับปิรันแล้วก็พระปิตา องค์นี้ต้องขออนุญาตใช้คำว่าเป็นพระปิตาเนื้อออกแบบว่าโซนเนื้อแร่เดี๋ยวผมจะตัดให้ดู นะครับเนื้อออกโซนเนื้อแร่นะเดี๋ยวผมจะตัดให้พี่ๆได้รับชมนะครับต้องใช้คำว่ารับชมกันแบบใกล้ชิดเนี่ยพี่ๆรับชมกันแบบ ใกล้ชิดดูเนื้อดิ ออกเนื้อแร่นะ ใช่ไหมเนี่ยดูดิ เห็นไหมออกเนื้อแร่นะผมเอา200คู่ละ300บาทนะครับเนื้อออกเนื้อแร่เลยอันนี้พระเก่าจากซองเดิมๆที่200คู่ละ300บาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมผิวออกพายเงิน เห็นไหมพี่องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะผิวออกพายเงินเลยนะครับดูง่ายด้วยพี่นะครับเป็นพระที่หล่อโบราณแบบสไตล์การหล่อโบราณแบบดั้งเดิมนะครับนะเป็นพระที่มีสไตล์การหล่อโบราณแบบดั้งเดิมครับพี่นะครับริ้วจีวรความคมนะพี่นะความผิวไหวดังเป็นธรรมชาตินะครับองค์นี้ต้องใช้ว่าสมบูรณ์แบบนะ นะครับพี่องค์นี้นะต้องใช้ว่าแบบสมบูรณ์แบบเลยพี่200คู่ละ300บาทนะครับยอดขุนพลเลยเนี่ยนะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับยอดขุนพลนะนี่เนื้อชินนะครับ แล้วไม่ค่อยได้พบเจอนะยอดขุนพลเนื้อแบบดูเลยเดิมๆแบบนี้พี่ๆไม่ค่อยได้พบเจอส่วนมากพบเจอจะไม่ใช่ราคานี้แน่นอนนะครับราคาจะต่างจากนี้นะครับอย่างสิ้นเชิงหลังรายภาคครับพี่นะครับองค์นี้ดูง่ายนะครับดูง่ายและได้เดิม เอาไป200คู่ละ300บาทนะครับยอดขุนพลครับพี่นะครับ200คู่ละ300นะครับแล้วก็องค์นี้เลยพี่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ไม่อยู่ในกรอบนะบางขุนพรหมเหมือนกันนะพี่นะครับดูคาบการลงกุอันนี้น่าเป็นกุใหม่นะครับบางขุนพรหมของพี่คาบกรุจะหนาแน่นหน่อย พิมพ์ใหญ่กรุใหม่คาบกรุจะหนาแน่นหน่อยนะครับแต่คือถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงก็คือว่าความที่เป็นธรรมชาตินะพี่นะมันไม่สามารถเถียงกันได้ นะครับหลักการที่ว่านะครับนะ เป็นธรรมชาติแนวนะพระที่เป็นธรรมชาติก็พี่สมเด็จบางขุนพรหมแบบนี้นะครับนะคาบกรุเห็นไหมคาบฟองเต้าหู้คาบการลงกุต่างๆนะครับนะมันชี้ได้ว่านะครับพระองค์นี้เดิมจริงนะครับพระองค์นี้เดิมจริงก็พี่พิมพ์ใหญ่นะครับนะกรุใหม่นะครับเอาไป200คู่ละ300บาทนะครับองค์นี้เลยพี่นะครับพระร่วงทรงเกาะนะครับโอ้โหนะพี่เอ้ยนะครับนะเราทรงเกาะแบบนี้พี่จะพลาดเหรอนี่ครับพี่นี่คือทรงเกาะสุโขทัยที่เขาว่ากันว่าในพี่นะกล่าวกันว่าเหนียวสุดๆแบบฉุดไม่อยู่เลยเหนียวสุดๆแบบฉุดไม่อยู่เลย นะครับพระร่วงทรงเกาะ สุโขทัย นับอย่างนี้ผมก็ต้องจัดนะไม่จัดไม่ได้ดูดิทรงเกาะสุโขทัยดูได้เดิมๆเลย200คู่ละ300บาทนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตาองค์นี้พี่พระได้จากในน้ำนะดูดิหมดแล้ว เห็นไหมหมดแล้วครับพี่นะครับเห็นไหมเนี่ยเขาแขวนเขาใช้จนแบบเก่าก่อนหลุดร่อนเลยพี่นะเป็นพิมพ์ขี้ตาแต่ยังมองพอมองเห็นพิมพ์อยู่200คู่ละ300บาท นะครับพระหูยานครับพี่นะเป็นพระหูยานพิมพ์ฐานสูงนะครับต้องขออนุญาตใช้คำว่าเป็นพระหูยานพิมพ์ฐานสูงครับพี่ เห็นไหมพระหูยานพิมพ์ฐานสูงนะครับหลังเรียบนะครับหลังเรียบอันนี้อย่างเงี้ยน่าใช้นะอย่างเงี้ยน่าใช้ครับพี่นะพระหูยานนะเอา200คู่ละ300บาทนะครับจับคู่มาผมได้เลยนะครับองค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็น พิมพ์นะพี่นะเป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์ใหญ่พี่เป็นพิมพ์หลวงศิริการนะอยู่ในกรอบ นะครับเป็นพิมพ์หลวงศิริการซึ่งอยู่ในกรอบครับพี่องค์นี้เดี๋ยวผมขอราคาที่มีความแตกต่าง เวลาจับคู่นะครับนะอันนี้อาจจะเอา220บาทนะครับนะจับคู่ก็จับคู่300เหมือนกันพี่หลังกระดาน เห็นไหมหลังกระดาน เห็นไหม พระเป็นพระชาวบ้านเดิมๆเลยพี่นะน่าเก็บนะน่าศึกษาและน่าสะสมนะครับองค์นี้ผมขอ220 บาท นะครับ220เนี่ยพี่จับคู่300เหมือนกันนะครับแต่เอาองค์ที่ต้องใช้คำว่ามีความแตกต่างนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนราคาติดไว้นะครับ220 220ก็เหมือนองค์ละ200คู่ละ300แหละพี่แต่เอามีเศษนิดนึงนะครับจะได้องค์ไม่ปนกันนะนะครับจะได้ไม่ปนกันพี่ แล้วก็องค์นี้จะเป็นพระปิตาเนื้อตะกั่วครับพี่ด้านหน้าจะเป็น ก้นหอยนะครับด้านหลังจะเป็นตัวยันอุ ชัดเจนนะ นะครับพี่จ๋าชัดเจนนะ200คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็หลวงปู่ทวดครับพี่นะครับพิมพ์พระรอดนะครับพี่จ๋าพิมพ์พระรอดเนื้อสวยมาก เห็นไหมพี่เนื้อสวยมากนะพี่นะพิมพ์พระรอด ทางเราจัดให้ครับพี่นะครับไม่เคยขาดจัดให้ตลอดนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน97พิมพ์พระรอด200คู่ละ300 บาท นะครับ200คู่ละ300แล้วก็องค์นี้ครับพี่องค์นี้จะเป็นรูปสมเด็จโตอยู่ด้านหน้านะครับด้านหลังเป็นฉากโต๊ะหมู่นะครับลงชาติลงรักปิดทองครับพี่นะครับลงชาติลงรักปิดทองนะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จโตนั่งอยู่ด้านหน้าด้านหลังในพี่นะฉากด้านหลังเป็นโต๊ะหมู่ครับพี่นะครับเป็นโต๊ะหมู่บูชานะครับด้านหลังอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพระคาถาชินบัญชรเนี่ยพี่ นี่คือคาถาชินบัญชรทั้งหลังเลยนะครับนะโอ้โหพี่สวยเดิมธรรมชาติจริงๆนะครับนะ200คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพระผงสมเด็จโตครับพี่อยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับพี่พระผงสมเด็จโตนะครับอยู่ในกรอบสแตนเลส จริงๆผมใช้คำว่าดูง่ายจริงนะครับหลังคุดเหมือนกัน200คู่ละ300 บาทนะครับ200คู่ละ300นะครับ องค์นี้พี่นะมีความอันนี้จะเป็นพระที่ใช้มาหน่อยนะพี่นะมีร่องรอยการซ่อมโบราณมานะครับพระหนึกนุ่มดูง่ายสบายตาดีพี่นะครับ เห็นไหมหนึกนุ่มดูง่ายสบายตาดี สวยเดิมเลยพี่เอา200คู่ละ300 บาทนะครับ200คู่ละ300 บาทนะครับองค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้จะเป็นขุนแผนพี่นะครับขุนแผนบ้านกลาง เห็นไหม บ้านกลางเนื้อเดิมๆนะครับมาองค์นี้พี่นะเนื้อดินองค์สุดท้ายของเรานะพี่นะบ้านกลาง คือถ้าใครอยากได้ไปใช้พุทธคุณนะองค์นี้ตอบโจทย์นะครับนะองค์นี้ตอบโจทย์เลยพี่นะครับถ้าอยากได้ไปใช้พุทธคุณนะ สวยเดิมดูง่าย เอา200คู่ละ300 บาทนะครับกลางวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ